ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมปราชญาครับ วันนี้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมเยเรมีย์นะครับในบทที่ 37 ในข้อที่ 11 ไปจนถึงข้อที่ 21 ครับ
เยเรมีย์บทที่ 37 ข้อ 11 ถึง 21
เมื่อกองทัพของคนเคลเดียได้ถอยจากกรุงเยรูซาเล็มเพราะกองทัพของฟาโรห์เข้ามาประชิด เยเรมีย์ก็ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มมุ่งไปยังแผ่นดินเบนยามินเพื่อจะรับส่วนแบ่งของท่านท่ามกลางประชาชนที่นั่น เมื่อท่านอยู่ที่ประตูเบนยามินทหารยามคนหนึ่งชื่ออิริยาบุตรเชเลมิยาผู้เป็นบุตรฮานัญญาได้จับเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า ท่านกำลังหนีไปหาคนเคลเดีย และเยเรมีย์ตอบว่าไม่จริงข้าพเจ้าไม่ได้หนีไปหาคนเคลเดีย แต่อิริยาไม่ฟังท่านและจับเยเรมีย์นำมาหาเจ้านาย และบรรดาเจ้านายก็เดือดดาลต่อเยเรมีย์และพวกเขาก็ตีท่านและขังท่านไว้ในบ้านของโยนาธานเลขานุการซึ่งได้ทำให้เป็นคุก ดังนั้นเยเรมีย์จึงถูกขังอยู่ในคุกมืดและอยู่ที่นั่นหลายวัน แล้วกษัตริย์เสเดคียาทรงใช้ให้คนไปเอาตัวท่านมา กษัตริย์ทรงสอบถามท่านเป็นการลับที่ในพระราชวังว่า มีพระวจนะมาจากพระยาเวห์บ้างหรือไม่ เยเรมีย์ทูลว่ามีพะยะค่ะ แล้วท่านทูลอีกว่า ฝ่าพระบาทจะถูกมอบไว้ในมือของกษัตริย์แห่งบาบิโลน เยเรมีย์ได้ทูลกษัตริย์เสเดคียาอีกว่า ข้าพระบาทได้ทำอะไรผิดต่อฝ่าพระบาทหรือต่อข้าราชการของฝ่าพระบาทหรือต่อชนชาตินี้ฝ่าพระบาทจึงได้จำขังข้าพระบาทไว้ในคุก ผู้เผยพระวจนะของฝ่าพระบาทผู้ได้ทูลเผยพระวจนะต่อฝ่าพระบาทว่า กษัตริย์แห่งบาบิโลนจะไม่มาต่อสู้ฝ่าพระบาทหรือต่อสู้แผ่นดินนี้นั้นอยู่ที่ไหน บัดนี้ข้าแต่กษัตริย์เจ้านายของข้าพระบาทขอทรงฟังขอคำทูลของข้าพระบาทมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ของฝ่าพระบาท ขออย่าทรงส่งข้าพระบาทกลับไปที่บ้านของโยนาธานเลขานุการนั้นเลยเกรงว่าข้าพระบาทจะตายเสียที่นั่น กษัตริย์เสเดคียาจึงมีรับสั่งและเขาก็มอบเยเรมีย์ไว้ที่บริเวณทหารรักษาพระองค์ และเขาให้ขนมปังแก่ท่านวันละก้อน จากถนนช่างทำขนมจนขนมปังในกรุงนั้นหมด เยเรมีย์จึงค้างอยู่ในบริเวณทหารรักษาพระองค์อย่างนั้น
เรามาเท้าความก่อนนะครับก่อนที่เราจะดูในเนื้อหาตรงนี้ มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าช่วงปลายของ อาณาจักรยูดาห์ครับ อาณาจักรยูดาห์เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางภาคใต้ประกอบด้วย2เผ่าก็คือเผ่ายูดาห์แล้วก็เผ่าเบนจามินนะครับ สถานการณ์ของเขาคือถูกกองทัพบาบิโลนเข้ามาโจมตี ก็มาล้อมเมืองเอาไว้ ทีนี้ความช่วยเหลือ หรือการต่อสู้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ ยูดาห์เนี่ยนะครับหรืออิสราเอลตอนใต้เนี่ยไปจ้างทหารอียิปต์ มาต่อสู้มาช่วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปสู้กับบาบิโลนเนี่ยไม่ไหว แต่นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องเข้าใจว่า ทุกครั้งที่มีสงครามก่อนหน้านี้ พระเจ้ามักจะเตือนเสมอว่าอย่าไปพึ่งพาคนอื่นให้พึ่งพาพระองค์ นะแต่ว่าก็จะได้รับการปฏิเสธจากกษัตริย์หรือว่าคนก่อนๆก็จะเป็นลักษณะว่าหาทางที่จะพึ่งพาบุคคลภายนอกเป็นหลักแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้พระเจ้าเนี่ยไม่พอพระทัย แม้ว่าการพึ่งพาเนี่ยนะครับอาจจะสร้างความสำเร็จในตอนนี้นะครับเช่นก่อนหน้านี้ได้บอกว่าอียิปต์เข้ามาแล้วแล้วก็มีการ เผชิญหน้ากัน อันนั้นที่ทำให้บาบิโลนเนี่ยถอยทัพ กลับไปนะครับ และพวกเขาก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นความสำเร็จแล้ว เราไม่มีสงครามเราไม่มีอะไรแล้วล่ะ แต่ปรากฏว่า เยเรมีย์เนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้เผยวจนะของพระเจ้าก็มาเตือนบอกว่า บาบิโลนแม้ว่าจะถอยไปกองทัพไปนะครับเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ แล้วอียิปต์เนี่ยเมื่อเขาได้ค่าจ้างค่าแรงของเขาเรียบร้อยก็กลับไปถ้าเขาจะมาช่วย ก็จะต้องหาเงินหาทองเนี่ยไปจ้างเขามาใหม่เพราะเขาเป็นทหารรับจ้าง ปัญหาก็คือว่า อิสราเอลหรือว่ายูดาห์ตอนใต้เนี่ย ใช้เงินใช้ทองหมดไปแล้วถ้าเราดูจากข้อที่พระคัมภีร์ในข้อที่21เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า เยเรมีย์เนี่ยได้รับขนมปังเพียงก้อนเดียว นะครับแล้วก็ก้อนเดียวต่อวันด้วยนะครับ กินเป็นอาหารเนี่ย ซึ่งแม้ว่าเขาจะเป็นนักโทษแต่ก็ไม่ควรที่จะ ถูกทำร้ายที่จะให้กินแค่มื้อเดียวแต่มันเกิดสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า มันไม่มีอาหารและมันถูกล้อมเมืองอยู่นาน สภาพความอดอยากลำบากมันเกิดขึ้นกับทุกคนแม้แต่คนที่เป็นประชาชนที่อยู่ในยูดาห์นั้น ต่อมาครับ เราพบว่า กองทัพ อียิปต์จากไปแต่สงครามไม่ได้สิ้นสุดผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยยืนพูดความจริงว่า อีกไม่นาน บาบิโลนจะกลับมาและคราวนี้จะรุนแรงกว่าจะจับกษัตริย์จะ ทำร้ายต่อ ข้าราชการต่างๆจะจับประชาชนไปเป็นทาสไปเป็นเชลยนะครับแล้วก็จะเผาเมือง การยืนพูดความจริงแบบนี้ ทำให้เกิดผลร้ายมาถึงตัวของ เยเรมีย์ครับเยเรมีย์พยายามที่จะบอกว่าพระเจ้าได้แนะนำหนทางว่าให้มอบหรือให้ยอมสวามิภักดิ์กับบาบิโลน คือกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ซะ แล้วก็จะไม่มีอันตราย แต่การที่ไปยืนพูดความจริงแบบนั้นเราจะต้องเข้าใจว่า มันเหมือนกับ ฝักใฝ่หรือเข้าข้างศัตรู เนี่ยฮะเดี๋ยวมันต้องเจอข้อหากบฏแน่นอน กลับมาที่ตัวของผู้พูดคือตัวของเยเรมีย์ และเยเรมีย์เนี่ยน่าสงสารครับ เป็นเหมือนกับคนที่ <coughs> ยืนพูดความจริงของพระเจ้าแต่ไม่มีใครฟัง เพราะอะไรครับ ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นว่ามีผู้เผยพระวจนะ ที่ทำตัวเป็นผู้เผยวจนะเนี่ยนะครับ มาคอยบอกกษัตริย์ว่าเราไม่มีปัญหาแล้วเราจะไม่มีสงครามแล้ว ต่อไปบ้านเมืองจะดีขึ้นเรามาทางถูกพบชัยชนะแล้ว นี่แหละครับมันจะทำให้เกิด คนมากจำนวนหนึ่งซึ่งเชื่อผิดๆกับคนหนึ่งที่เชื่ออย่างถูกต้องที่มาจากพระเจ้าแต่ว่าไม่มีใครสนใจก็เลยเป็นคนที่น่าสงสารมากยังอาจจะถูกมองว่าเอาใจออกห่างไม่ได้รักชาติหรือโอ้อาจจะแรงจนถึงเรียกว่าขั้นขายชาติทีเดียวครับ แล้วกษัตริย์ทำยังไงครับกษัตริย์เนี่ยชื่อว่าเสเดคียาพระองค์เป็นน่าจะเป็นคนหนุ่ม แล้วก็ขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องมีคนที่สำเร็จราชการหรือมีข้าราชการที่รุ่นเก่าคอยประคับประคองคอยที่จะแนะนำทางการเมืองการปกครอง ทีนี้ จำเป็นต้องฟังเขา แต่ว่าเนื่องจากพวกนี้ไม่ฟังเสียงของพระเจ้า ก็มักจะ มีปัญหากับกษัตริย์เซเดคียา ก็ไม่สามารถตัดสินใจครับเดี๋ยวก็มองมาที่พระเจ้าเดี๋ยวก็หันกลับไปที่อำนาจทางการเมืองแบบนี้กลับไปกลับมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะปกป้องเยเรมีย์ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ปรากฏว่าการที่ไปเผยวจนะแบบนั้น พูดความจริงแต่ความจริงกลับมาทำร้ายตัวของเยเรมีย์ก็คือถูกจับถูกข้อหาเหมือนจะเป็นขบฏอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาไปขังคุกได้กินอาหารแบบนิดๆหน่อยๆต่อวันประทังชีวิตไป สิ่งที่เราเรียนรู้ตรงนี้นะครับว่า เราควรจะยืนหยัด ซื่อสัตย์ต่อความจริง ที่พระเจ้าบอกเรา หรือเราเกรงกลัวต่ออำนาจที่มีมากกว่า เรายังเชื่อ ในพระเจ้าว่าพระองค์ยิ่งใหญ่และคุ้มครอง และปกป้องชีวิตของเราขณะที่เรารับใช้พระองค์หรือเปล่า ขณะที่เราต้องเผชิญกับความจริง บางด้านที่คน มันเป็นความเท็จแต่คนพูดว่าเนี่ยมันคือความจริงแล้วก็ไม่มีใครมองเห็นว่ามันเป็นความเท็จ เรายังจะต่อสู้ แม้เรารู้สึกว่าคนคนเดียวซึ่งเขามีคำพูดกันใช่ไหมครับบอกว่าเราไม้ซีก จะไปงัดอะไรกับไม้ซุงก็ปล่อยมันตามไปอย่างนี้แหละ บางคนก็บอกว่าตามน้ำ แต่พระเจ้าต้องการที่จะรักษาชนชาติของพระองค์ตรงนี้เอาไว้ อยากจะให้พวกเขาเชื่อฟัง แต่ไม่มีคนเชื่อฟัง เราจะยอมให้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตรงนี้เข้ามาหยุดการรับใช้ไหมเราจะให้ความกลัว ความลำบากหรือการถูกใส่ร้ายมายับยั้งชีวิตของเราไหม บทเรียนจากเยเรมีย์ตรงนี้น่าสนใจนะครับ การเป็นคนจริง การเป็นคนที่ เชื่อมั่นอยู่ในพระเจ้าตลอดเวลาแม้ว่าสถานการณ์รอบตัวบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีผู้มีอำนาจไม่ได้อยู่ในฝ่ายเราไม่มีการสนับสนุน ยังเชื่อมั่นอยู่ไหมครับว่าพระเจ้ายังสนับสนุนอยู่ มันทำให้เกิดข้อคิดตรงที่เวลาเราได้ยินบ่อยๆจากพระธรรมโรมนึกออกไหมครับว่า ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครสามารถต่อสู้เราได้ นั่นเป็นข้อความที่เราพบว่าดีมากหนุนใจมาก แต่เวลาที่เราอยู่ลำพังเรายังเชื่ออย่างนั้นอยู่หรือไม่ ขอพระเจ้าให้กำลังใจกับเรานะครับยืนหยัดกับความจริง ยืนหยัดกับความเชื่อในตัวของพระเจ้ามากกว่าสถานการณ์ครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระองค์เจ้าค่ะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ และเรารับใช้พระองค์เราพบว่า บางทีเรารู้ผลลัพธ์ล่วงหน้าแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ขอให้พระคำของพระเจ้าทำให้เรายังเป็นคนจริงอย่างที่พระเยซูบอกว่าสัจจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท ความเป็นไททำให้เราเป็นคนที่แท้จริง เชื่อที่แท้จริง ยึดมั่นในพระเจ้าที่แท้จริงและเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่แท้จริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เราเป็นคนจริงของพระเจ้าเหมือนท่านเยเรมีย์ ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าท่านปรนนิบัติพระองค์ แม้ว่ามนุษย์ไม่ชอบแต่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกับท่านเยเรมีย์ด้วยเถิด ขอพระองค์เป็นกำลังให้กับเราในวันยากลำบากถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา จึงขอพระพรจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านครับขอบคุณมากที่ติดตามรายการของ CGNTV นะครับเฝ้าเดี่ยวมากับเราไม่ว่าจะเป็นกับอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะครับหรือกับผมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆกันไปนะครับหรือว่ากดติดตามสั่นกระดิ่งกันก็ได้นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับมีความเห็นมีคำถามมีสิ่งที่อยากจะรู้คอมเมนต์อยู่ข้างล่างเขียนซักถามมานะครับหรือบางท่านอาจจะได้มาช่วยกันเป็นการที่เราขยายความรู้ในพระวจนะของพระเจ้าความเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ด้วยกันนะครับขอให้มีความสุขกับการติดตามรายการนี้และกับพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรให้สันติสุขอยู่กับท่านครับ